นะคะแม่แม่ นี่เราจะเอามาให้แม่วาดกิน ให้งามตากับพี่งามไปแล้วมาป้อนแม่วาดกัน ว่า จ้าก่อน ขอบคุณค่ะหรือยัง ค่ะก่อน ใส่ในรูเลยบ่ ใส่ในรูเลย เดี๋ยวนะ ใกล้ๆดีกว่า ไกลเกินเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน ใช่ไหม ไกลเกินไปใช่ไหมวาด โอ้ยดูเจวาด นี่สองพี่น้องเขากำลังเก็บกินกันอยู่นั่นแหละอ่ะ เจวาดให้กินกับงวง ส่วนงามตาเนี่ยป้อนกับปากเลยนะคะ เป็นอาหารเม็ด อันนี้ บำรุงช้าง ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะ งามตา งามตามูตะเก็บกินอยู่นู่น งามตามูตะเก็บกินอยู่นู่นแม่วาดกินหมดแล้วเด้อ วาดรีบใหญ่เลย กลัวงามตาแย่ง กลัวงามตาแย่ง รีบใหญ่เลย เขาก็จะอัดมาเป็นแท่งๆนะคะ เนี่ยก็จะมีสารอาหารหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะว่ามันมีอะไรบ้างในเม็ดหนึ่งเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราซื้อเนี่ยมันถุงละ 1,950 นะคะ ซึ่งครอบครัวของเราก็เคยสั่งมาให้ เด็กๆกินกันเนาะนะคะ แต่อันเนี้ยเราได้มาจาก โครงการ สวนสัตว์นะคะ นี่ อันนี้หมอนัดให้มา ตอนนั้นเราเคยซื้อทีละ4ถุง 5ถุง 6ถุงอะเนาะ งามตามาแล้ว งามตามาแล้ว อุ้ย ดูจมูกเจ๊ว่าดิ อุ้ย อุ้ย ไปมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอางามตาอาปาก งามตาอาปาก ป้าว ใส่งวงเจ้ ของหนูหมดแล้วบอก เอาละ หมดแล้ว bye bye หมดแล้วค่ะ ดูพี่งามกินอยู่นู่น หมดแล้วค่ะ หมดแล้วลูก หมดแล้วค่ะ bye bye ค่ะ <laughs> ดูงามตายังอยากกิน กินเยอะไม่ได้นะ เขาก็มีให้แบบจำกัดนะคะ เออเอา หมดแล้ว bye bye ค่ะ